ไปแล้วอ๋อให้หมด
อืม
เทลงให้หมดนะ
อ่าปล่อยหอยนะครับ
หนูจะดู หนูจะดูว่ามันไปยังไง
มันไม่เดินง่ายหรอก
ไปยังไง
มันยังกลัวอยู่
เดี๋ยวมันจะออกมาเองอ่ะช่างมันปลามาปล่อยปลากันเถอะ
เดี๋ยวมันก็อ้าปากเดินได้เลย
อ่า เปิดฝานะ
นี้มีปลาอะไร
ตัวนี้ปลาหมอตัวม้วน
โอ้ปลาหมอ
หนูขอกระมังก่อน
ด้วย
อืม
ขอ
ปลาหมออ่าปลาหมออ่ะเทเท
ลบลบลบที่ละลบลบลบ ลบขมิ้นด้วย
อ่า
เทปล่อยปลาอ้าวเทเลย
ตัวนี้ปลาหมอนะครับ
บุ้ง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 
พ่อหมอไว้รักษา
อืม
พ่อหมอไว้
โอ้ โหยังเหลือเยอะเลย
บุ้ง
เหมือนมันมีไข่เลยมันอ้วน
เรียบร้อย
เออพวกนี้มันไม่ใช่ไม่มีไข่หรอกเขาทำหมันมันหมดแล้วมันกินมันไม่อ้วน
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ไปไหนเลยนิ่งเลย
อืม
มามา
เฮ้ย
อ้าวปลาซ่อนปลาช่อนปลาช่อนเอาปลาปลาช่อนกันบุ้ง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 
นิ่งกิ๊บเลยนะเพื่อน นิ่งเลยนะ นิ่งกันเลย
ตัวหนึ่ง วางไหลบลุบลงไปแล้วอ้าวปลาดุกปลาดุกอ้าวปลาช่อนหมดเลยไม่มี
เอ๊ะก่อนแล้วนะ
ใช่มันไม่มีกระดูกอันนี้
ปลาดุก อ๋อ
วับ
มีคุณหมอคุณคุณช่อนนะครับ นี่แล้วก็มี
ถึงสั้นแล้วเป็น
คุณหอย
นี่โอ้ให้อาหารปลาแบบ
เออใช่ใช่ใช่
แบบคนรวยอ่ะให้แบบคนรวย โอ้โหเท
กินไหม
เททิ้งเลย เททิ้งไปอ่ะถ้าคุณคุณโน่ดูคุณโน่ให้อาหารปลานะครับอู้ดูปลาดุกยักษ์มีปลาดุกยักษ์ด้วย อืมโน่เมื่อกี้เห็นปลาดุกยักษ์ด้วย
พี่บอกขึ้นไหน
อะไร
ก็ปลาดุกยักษ์มันข้ามสะพานนี่เรากินเองทีนี้
อืม
แล้ว
ให้ตัวเล็กมันอยู่ไกลๆที่กินด้วย
นี่หนูกินเองอะนะ
จ้ากินเลยอ่ะ
ใครจะกินก็บอกไว้ล่ะ จะกินนะ
ใครจะกินก็จะกินแทน
อืม
ใครไม่อยากกินหนูกินแทน
จะกินเอง
เออ
บอกกันนะ
แล้วดิช้อนอยู่ไหนล่ะ
จะไม่ว่าแบบถุงเล็กอ่ะไอ้ยแบบเม็ดเล็กมันมันกลิ่นแรงกว่า
ช้อนมีไหม
ช้อนอยู่ในนั้นแหละ
เออ อ่า เด็กวันกินไอติมอืมนี้
อือของยาวทั่วถึง
ได้แล้วมาแล้วเปิดแล้ว เริ่มเป็นน้ำ.